สาวพนักงานคนหนึ่งร้องเรียนว่าเธอเนี่ยถูกคนขับแท็กซี่คือเหมือนหัวร้อนลักษณะคล้ายกับคนเมาด้วยนะครับไล่ลงจากรถแล้วก็เข้ามาทำร้ายร่างกายเธอยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไปดูคลิปที่เธอถ่ายมาได้บางช่วงครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ไล่ให้ผู้โดยสารลงนะคะ กลางที่ไอ้นี่นะคะปั๊มน้ำมันปั๊มแก๊ส นี่ค่ะอันนี้ป้ายทะเบียนนะคะ นี่ค่ะ อุ้ยเขามาตบหนูด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะเขามาตบหนูค่ะ เขามาตบหนูค่ะคนนี้เขาตบหนูเลยค่ะเมื่อกี้นี้นะคะ เดี๋ยวได้ออกข่าวดังแน่นอนเลยค่ะ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่สาวพนักงานเอกชนคนนี้นะครับบันทึกภาพเอาไว้จังหวะที่ถูกคนขับแท็กซี่ทำร้ายร่างกายครับ
ค่ะ
คือทางสาวพนักงานเนี่ยเล่าว่าตอนประมาณตีห้าเธอเรียกแท็กซี่จากบริเวณซอยประชาอุทิศเก้าสิบเพื่อจะมาทำงานย่านถนนชัยพฤกษ์จังหวัดนนทบุรี
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยคนขับแท็กซี่เลี้ยวเข้าปั๊มเพื่อเติมแก๊สโดยไม่แจ้งให้เธอทราบก่อน เนื่องจากตอนนั้นเนี่ยเธอกังวลว่าต้องรีบมาเข้างานเธอก็เลยถามไปว่าเติมนานไหม
ค่ะ อืม
แท็กซี่ก็ตอบมาว่าไม่นานเธอก็เลยมานั่งรอในรถนะฮะสักพัก เธอก็ถามไปอีกว่านานไหมคราวนี้คนขับแท็กซี่เริ่มไม่พอใจแล้วตอบด้วยน้ำเสียงหงุดหงิดแล้วก็ไล่เธอลงจากรถ
ค่ะ
เธอก็เลยบอกกับคนขับแท็กซี่ว่าการไล่ผู้โดยสารลงจากรถเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะจากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มมีปากเสียงกันหนักขึ้นหนักขึ้นนะครับทางแท็กซี่ก็บอกว่าให้เธอเนี่ยจ่ายค่าโดยสารราคาเกือบร้อยบาทแต่เธอยืนยันว่าไม่จ่ายเพราะว่าคนขับแท็กซี่ตอนที่แวะเติมแก๊สเนี่ยกดมิเตอร์ค้างเอาไว้
ค่ะ
ควรจะหยุดมิเตอร์ถูกไหมครับ
อืม
อันนี้ตอนเติมแก๊สก็ไม่บอกล่วงหน้าพอระหว่างเติมก็ไม่หยุดมิเตอร์อีกรวมถึงยังไม่ได้ส่งเธอถึงปลายทางเลยจะมาเอาตังค์ได้ยังไงเธอมองว่าไม่ถูกต้องก็เลยทำให้คนขับแท็กซี่โมโหนะครับประกอบกับเห็นเธอถ่ายคลิปก็เดินเข้ามาทำร้ายร่างกายแบบนี้ปัดมือถือทิ้งไปฟังเสียงพนักงานสาวเล่าเหตุการณ์ครับ
ค่ะ ค่ะ
ถอยหลังออกไปแล้วแล้วเขาก็โมโหเขาก็เดินเข้ามาแล้วก็แบบเข้ามาตบหนูเลยค่ะแต่ว่าใช่เขาจะเดินเข้ามาตบหนูแต่ว่าหนูว่าหลบหลบทันแล้วมันก็เลยโดนที่แขนหนูแล้วเขาก็แบบเหมือนพยายามแบบปัดโทรศัพท์ไม่ให้หนูถ่ายคลิปเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้าถ้าฟังจากคลิปอ่ะก็คือจะได้ยินเสียงแบบว่าเสียงดังปักเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสียงดังมากเพราะว่าเขาแบบแรงตบแรงอยู่เหมือนกันนะคะ
ทางผู้เสียหายยืนยันว่าจะดำเนินคดีจนถึงที่สุดนะครับอยากจะให้ผู้ก่อเหตุได้รับบทลงโทษตามกฎหมายและให้กรมการขนส่งทางบกมีบทลงโทษที่เหมาะสมหรือว่ายึดใบอนุญาตขับขี่เลยไม่ให้ประกอบอาชีพนี้ได้อีกเนื่องจากแบบนี้ถือเป็นภัยต่อสังคม ล่าสุดกรมการขนส่งทางบกทราบเรื่องแล้วนะครับอยู่ระหว่างการเรียกตัวคนขับแท็กซี่เนี่ยมาสอบสวนอีกทีครับ